ต่อไปจะเป็น internal rotation internal rotation คือการหมุนภายในช่องเชิงกรานของศีรษะทารกให้สัมพันธ์กับช่องออก ซึ่งทารกเนี่ยจะต้องมาอยู่ในท่า OA และ sagittal suture จะต้องมาอยู่ในแนว AP ดังภาพนะคะ ก็จะเป็นภาพที่ครูได้วงไว้ให้เนาะว่าทารกจะต้องมาอยู่ในท่า OA หรือ occiput anterior แล้วก็เส้น sagittal suture จะต้องมาอยู่ในแนว AP คือ anterior posterior นะคะ ค่ะ ในลำดับต่อไปครูจะขออธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับกลไก internal rotation การหมุนภายในช่องเชิงกรานของศีรษะทารก โดย internal rotation ศีรษะของทารกจะต้องมาหมุนมาอยู่ในท่า OA occiput anterior คือ occiput จะต้องอยู่ภายใต้กระดูก symphysis ของมารดาค่ะ โดยในวันนี้ครูจะจำลองสถานการณ์ของทารกท่า ROA Right Occiput Anterior กันนะคะ โดยเราจะมาดูนะคะ สามเหลี่ยมจะเป็นตัวแทนของ posterior fontanelle นะคะ ส่วนสี่เหลี่ยมเปียกปูนจะเป็นตัวแทนของ anterior fontanelle ค่ะ ส่วนเส้นตรงกลางสีฟ้าตรงนี้จะเป็นตัวแทนของ sagittal suture นะคะ ส่วนสีเหลืองจะแทนเป็นไหล่ของทารกค่ะ ต่อมาเราจะมาดูท่า ROA ของทารกกันนะคะ โดยท่า ROA ของทารก ตำแหน่ง occiput จะอยู่ระหว่างเลข 10 กับเลข 11 ของเข็มนาฬิกาค่ะ เราจำเป็นจะต้องหมุน occiput ไปอยู่ใต้ symphysis pubis หรืออยู่ใต้เลข 12 นาฬิกานะคะ เราก็จะมาดูกันว่าทารกจะต้องหมุนยังไงเพื่อให้มาอยู่ในท่า OA ค่ะ ก็คือ ศีรษะทารกจะทำการหมุนตามเข็มนาฬิกา 45 องศา ให้มาอยู่ในท่า OA Occiput Anterior ค่ะ ง่ายๆใช่ไหมคะ ก็คือหมุนให้มาอยู่ในท่า OA นะ Extension การเงยของศีรษะทารกขณะผ่านพ้นทางช่องคลอดออกมาภายนอก โดยทารกจะเงยตามความโค้งของช่องทางคลอด หรือเรียกง่ายๆ คือการคลอดศีรษะนั่นเองนะคะ กลไกต่อไปคือ restitution การสะบัดหน้ากลับของศีรษะทารก เพื่อให้สัมพันธ์กับไหล่ที่อยู่ในช่องเชิงกรานค่ะ ค่ะ หลังจากที่คลอดศีรษะของทารกออกมาแล้วนั้น กลไกต่อมาก็คือ restitution และ internal rotation of shoulder นะคะ คือครูจะอธิบายให้ฟังง่ายๆ โดยมนุษย์คนเราเนี่ยค่ะ จะต้องมีการตั้งฉากกันระหว่างหัวกับไหล่อยู่เสมอ ทำมุม 90 องศา แต่เมื่อทารกอยู่ในท่า OA เพื่อทำการคลอดศีรษะ จะพบว่าเส้นสีเหลืองคือไหล่นะคะ เส้นสีฟ้าคือศีรษะเนี่ย มันไม่สามารถทำมุมกันได้ 90 องศา ทำมุมกันแค่ 45 องศา จำเป็นจะต้องมีการสะบัดหน้ากลับของศีรษะทารก เพื่อให้สัมพันธ์กับไหล่ในช่องเชิงกราน ครูก็จะยกตัวอย่างของท่า ROA Right Occiput Anterior ค่ะ ว่ามีการหมุนอย่างไรเพื่อให้เกิดการสัมพันธ์กับไหล่ในช่องเชิงกรานค่ะ เรามาดูกันนะคะ เมื่อคลอดหัวเสร็จแล้ว ทารกกับไหล่ไม่สัมพันธ์กัน จำเป็นต้องมีการสะบัดหน้าในท่า ROA เนี่ย จะเกิดการทวนเข็ม 45 องศา ทำให้เกิดการสะบัดหน้ากลับของศีรษะทารก เพื่อเกิดการตั้งฉากระหว่างไหล่กับศีรษะทารกค่ะ โดย occiput จะกลับมาอยู่ในตำแหน่งเดิมจากท่า OA มาอยู่ในท่า ROA ค่ะ และก็จะเกิดกลไกต่อมาคือ internal rotation of shoulder คือการหมุนไหล่ในช่องเชิงกรานให้มาอยู่ในแนว AP เพื่อสามารถคลอดตัวผ่านช่องออกเชิงกรานได้ค่ะ เราก็จะเห็นแล้วว่ามันไม่ตั้งฉากกัน 90 องศา จึงเกิดกลไกต่อไปค่ะ กลไกต่อมาคือ external rotation การหมุนภายนอกช่องเชิงกรานของศีรษะทารกให้สัมพันธ์กับไหล่ที่อยู่ในแนว AP นะคะ หลังจากที่ทำการหมุนในกลไก internal rotation และกลไก restitution แล้ว นักศึกษาคิดว่าศีรษะทารกท่า ROA ต้องหมุนกี่องศา ทวนเข็มหรือตามเข็มนาฬิกาในกลไก external rotation คะ ให้นักศึกษามีเวลาคิด 30 วินาทีค่ะ ถ้าใครเขียนคำตอบไปแล้ว เรามาดูเฉลยกันดีกว่าว่าจะเป็นไปตามที่นักศึกษาคิดหรือเปล่านะคะ เราจะมาดูกลไก external rotation กันค่ะ คือการหมุนศีรษะของทารกภายนอกช่องเชิงกรานให้สัมพันธ์กับไหล่ที่อยู่ในแนว AP ค่ะ ในตอนนี้หลังจากเกิดการ restitution สะบัดหน้ากลับแล้ว และเกิดการหมุนภายในของไหล่ จะพบว่าศีรษะของทารกกับไหล่ไม่ตั้งฉากกันค่ะ จึงจำเป็นจะต้องมีการหมุนภายนอกช่องเชิงกรานเพื่อทำให้หัวกับไหล่สัมพันธ์กัน จึงเกิดการหมุนภายนอกช่องเชิงกรานค่ะ โดยในเด็กท่า ROA Right Occiput Anterior จะทำการทวนเข็มนาฬิกา 45 องศา มาอยู่ในท่า ROT ค่ะ และอันนี้เป็นสรุปการหมุนของศีรษะทารกค่ะ ถ้าเป็นท่า LOA Left Occiput Anterior ในกลไก Internal Rotation จะมีการหมุนทวนเข็มนาฬิกา 45 องศา Restitution การสะบัดหน้ากลับจะหมุนตามเข็ม 45 องศา และ External Rotation การหมุนภายนอกช่องเชิงกรานจะหมุนตามเข็ม 45 องศาค่ะ ในท่า ROA Right Occiput Anterior Internal Rotation จะหมุนตามเข็มนาฬิกา 45 องศา Restitution จะหมุนทวนเข็มนาฬิกา 45 องศา และ External Rotation จะหมุนทวนเข็มนาฬิกา 45 องศาค่ะ และ Expulsion คือการคลอดตัวของทารก และอันนี้ก็จะเป็นคลิปวิดีโอที่กำลังจะให้นักศึกษาดูเกี่ยวกับกลไกการคลอดตั้งแต่ engagement จนถึง expulsion นะคะ ค่ะ ครูก็มีสถานการณ์ให้นักศึกษาลองคิดวิเคราะห์เล่นๆเกี่ยวกับกลไกการคลอดค่ะ โดยข้อที่ 1 โจทย์มีอยู่ว่าการตรวจภายในพบกระดูกท้ายทอยของทารกอยู่ใต้กระดูกหัวหน่าวด้านซ้ายของแม่ ทารกจะมีการหมุน ศีรษะภายในอย่างไรเพื่อให้ได้มาอยู่ในท่า OA Occiput Anterior ค่ะ และในสถานการณ์ที่ 2 หลังจากทารกท่า LOA คลอดศีรษะและสะบัดหน้า 45 องศาแล้ว พยาบาลจะช่วยหมุนอย่างไรให้สัมพันธ์กับไหล่ภายในช่องเชิงกราน ให้นักศึกษาเขียนและก็อธิบายส่งมาในแบบฝึกหัด ที่ครูได้แนบไว้ให้แต่ทางด้านท้ายนะคะ อันนี้เป็นแบบทดสอบนะคะ ให้ทำหลังเรียนค่ะ เราจะมาถึงข้อสุดท้าย กลไกการคลอดมีความสำคัญอย่างไรค่ะ ความสำคัญของกลไกการคลอดคือพยาบาลสามารถช่วยคลอดได้อย่างปลอดภัยและป้องกันภาวะแทรกซ้อน โดย เป็นไปตามลำดับและกลไกการคลอดของทารกค่ะ สุดท้ายนี้ ถ้านักศึกษามีข้อคำถามหรือข้อสงสัย สามารถติดต่อได้ตามหมายเลขโทรศัพท์และทางอีเมลที่ครูให้ไว้ทางด้านต้นค่ะ อันนี้เป็นเอกสารประกอบการเรียนค่ะ นักศึกษาสามารถดาวน์โหลดจาก QR code ที่ครูแนบไว้ให้ด้านบนเลยนะคะ วันนี้ครูก็ขอลาไปก่อน ขอบคุณนักศึกษาทุกคนที่เข้ามาเรียนในหัวข้อ กลไกการคลอดในวันนี้ค่ะ